อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์ทั้งหญิงและชายทุกๆท่านฮะ วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องนี้เป็นช่องที่นำเสนอ บอกเล่าเกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์นะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย มาศึกษาเกี่ยวกับ เหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรานะฮะเป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดินนะฮะ เหรียญร.5ตราแผ่นดินวันนี้เราจะได้ชมได้ดูกันทั้งเหรียญแบบหา ง่ายและแบบหายากฮะ ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะฮะเพื่อให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่มีเหรียญร.5ตราแผ่นดินเนี่ยได้เปรียบเทียบความหาง่ายและหายาก ที่แตกต่างกันไปนะฮะมากไปกว่านั้นนะฮะเป็นตัวที่กำหนดราคาการซื้อขายเลยทีเดียวนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กด ติดตามช่องของป.ปลาไว้นะฮะและขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังเปิดเครื่องรับชมคลิปของป.ปลาอยู่ในขณะนี้นะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดินซึ่งผลิตมาจากเนื้อเงินนะฮะ เป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดิน ที่ ผลิตมาจากเนื้อเงินเป็นแบบ หาง่ายนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ยังพบยังเจอกันให้เห็นอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยพบค่อยเจอกันแล้วเนี่ยแต่ก็ ยังมีให้พบให้เจอให้เห็นกันอยู่นะฮะ เหรียญที่เพื่อนๆท่านผู้ชม เห็นในคลิปอยู่นี้เป็นเหรียญแบบหาง่ายนะฮะ เดี๋ยวเราชมแบบหาง่ายกันไปก่อนนะฮะเหรียญร.5ตราแผ่นดินแบบ หาง่ายเนี่ยเพื่อนๆท่านผู้ชม เขาจะไม่มีร.ศ เป็นตัวเลขบอกร.ศใต้คำว่าบาทนะฮะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยดูคำว่าบาทหนึ่งก่อนนะฮะ จะไม่มีตัวเลขบอกร.ศนะฮะ ฉะนั้นเหรียญนี้ ทางด้านราคานะฮะ เป็นเหรียญผ่านใช้เนี่ยเริ่มกันตั้งแต่300 400 500นะฮะ อาจจะไปจบที่หลักพันผ่านใช้หากสวยๆหน่อยนะฮะ แต่ถ้าหากไม่ผ่านใช้เลยนะเพื่อนท่านผู้ชม ถ้าใครมีนะฮะเหรียญนี้ อาจจะแตะหลักหมื่นเลยนะฮะ แต่เพื่อนๆท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ หากเพื่อนๆท่านผู้ชมบางท่านนะ อาจจะเก็บรักษาไว้ดีแบบไม่ผ่านใช้เลยนะฮะเหรียญหนึ่งอาจจะถึงหลัก 10,000 บาท ข้อมูลที่ได้มานะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ไม่มีรอสอนะฮะคือเป็นเหรียญที่หาง่ายนะฮะเหรียญที่เพื่อนๆท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เราอาจจะเคยพบเคยเจอตาม ร้านแผงขายเหรียญขายพระนะฮะ ตามร้านขายเหรียญขายพระตามตลาดนัดขายของ สะสมของเก่าเราอาจจะพบจะเจอกันอยู่นะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะได้แยกออกนะฮะว่าเหรียญนี้ที่ไม่มีรศเป็นเหรียญหาง่ายเนี่ย เขา ราคาประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมหากต้องการซื้อมาสะสมเพื่อต่อยอดเรื่องราคาเนี่ยจะได้กำหนดราคาตรงนั้นถูกนะว่าท่านควรจะซื้อมาในราคาเท่าไหร่และขายออกในเวลานี้นั้น ราคาเท่าไหร่ ต่อมาเรามาชมเหรียญร.5ตราแผ่นดินอีก เหรียญหนึ่งนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญร.5ตราแผ่นดินที่แบบราคาแพงนะฮะ แบบมีรอสอนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะ ถ้าหากเป็นคนช่างสังเกตเนี่ยอาจจะเห็นความแตกต่าง ทางด้านหลังของเหรียญฮะทางด้าน ตราแผ่นดินนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมถ้าสังเกต เป็นคนช่างสังเกตนะฮะ เหรียญนี้แหละฮะท่านเพื่อนท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่บอกรศปีที่ผลิตออกมานะฮะคือเหรียญรุ่นนี้นั้นมีแบบ ทั้งมีรศและไม่มีรศนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมดูใต้คำว่าบาทหนึ่งนะฮะ จะมีตัวเลข120นะฮะ120บอกปีรศอยู่ฮะแต่ว่า ตามนักสะสมบอกมานะฮะบอกว่าหายากนะฮะ หายากที่จริงก็หายากจริงๆนะเพื่อนผู้ชม เหรียญที่มีตัวเลขบอกรศนะฮะจะเป็น เหรียญที่ หายากกว่าแบบไม่มีรศนะฮะ เหรียญนี้นั้น ผ่านใช้นะเพื่อนท่านผู้ชม เหรียญที่ผ่านใช้เนี่ยก็เริ่มต้นกันที่หลักหมื่นแล้วนะฮะผ่านใช้เริ่มต้นกันที่หลักหมื่นแล้วสำหรับเหรียญที่มีรศ120นะฮะ เริ่มต้นกันที่หลักหมื่นแล้ว ถ้าหากไม่ผ่านใช้เลยนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ตามข้อมูลที่ได้มานะฮะอาจจะถึง 4-5 หมื่นเลยทีเดียว นี่เป็นข้อมูลที่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมมีเหรียญร.5ตราแผ่นดินอยู่ในมือนะฮะ ลองสังเกตดูนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ดีไม่ดีเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยที่มีเหรียญร.5ตราแผ่นดินอยู่ ท่านผู้ชมฮะหากท่านมีอยู่สัก3เหรียญ5เหรียญเนี่ยลองเอามาเปรียบเทียบดูนะฮะ ว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญแบบ มีรศหรือไม่มีรศนะฮะ ที่จริงแล้วสังเกตดูไม่ยากนะฮะ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามาอยู่ในวงการสะสม แบงค์และเหรียญกระสาบใหม่ๆเนี่ย จะได้ความรู้ ได้ประโยชน์ไปบ้างนะฮะ สังเกตดูนะฮะเหรียญที่ท่านมีอยู่นั้นเป็นเหรียญใต้คำว่าบาทหนึ่งเนี่ย มีรศหรือเปล่าฮะที่จริงแล้ว รศเนี่ยมีกันตั้งแต่รศ120และมากไปกว่านั้นฮะมี121 122ไล่ไปฮะแต่จะไปจบที่รศที่เท่าไหร่นั้น ปอปานั้นยังไม่กล้ากำหนดนะฮะยังไม่กล้าบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมฮะแต่ทราบมานะฮะมีมากกว่า120นะฮะแต่ที่มีราคาสูงเลยเนี่ยเป็น120นะฮะในปัจจุบันวันนี้ข้อมูลที่ได้มานะเพื่อนท่านผู้ชม ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะฮะ เขามีจริงๆนะฮะเหรียญร.5ตราแผ่นดินที่ผลิตมาจากเนื้อเงินเนี่ย มีทั้งตัวเลขบอกรศอยู่ใต้คำว่าบาทหนึ่งและ ไม่มีรศ บอก เลยฮะอยู่ใต้คำว่าบาทหนึ่งฉะนั้นหมายความว่าเหรียญร.5ตราแผ่นดินนั้น มีทั้งแบบไม่มีรศหาง่ายและแบบมีรศ ที่หายากนะฮะ แบบไม่มีรศนะเพื่อนท่านผู้ชม ว่ากันว่าผลิตออกมาสร้างขึ้นมาตั้งแต่รศ ประมาณ90กว่าๆนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวเลขบอกรศลงไปฉะนั้นแต่ผลิตออกมามากนะฮะจนกว่าจะมาถึงรศ120เนี่ยเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ลองไล่ดูนะฮะว่า94 95จนมาถึง120เนี่ย ที่ไม่มีรศนะ นั่นหมายความว่าน่าจะผลิตออกมามากนะฮะ จึงพบเจอกันได้ง่ายกว่านะฮะพอเริ่มมีรศเนี่ยน่าจะผลิตออกมาน้อยแล้วนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะฮะแบบหายากใต้คำว่าบาทหนึ่งจะมีเลข120แล้วเหรียญที่หาง่ายเนี่ยที่เราพบเจอกันอยู่หรือมีติดมือติดบ้านอยู่เนี่ย เป็นเหรียญหาง่ายนะฮะใต้คำว่าบาทหนึ่งจะไม่มีตัวเลขบอกรศ ราคาก็แตกต่างกันฮะแบบหาง่ายเนี่ยราคาเริ่มกันที่หลักร้อยนะฮะจนไปจบที่หลักหลายหลายพันอาจแตะหลักหมื่นแต่เหรียญหายากที่มีรศ120กำกับอยู่บนหน้าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่หายากฮะ เริ่มต้นไม่ผ่านใช้ก็หลักหมื่นแล้วนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ถ้าไม่ผ่านใช้จะไปจบกันที่ 4-5 หมื่นกันเลยทีเดียวนะฮะ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่กำลังชมคลิปของปอปานี้ทราบตามนี้นะฮะ หากใครไม่เข้าใจให้รีกลับไปดูอีกรอบได้นะฮะเพื่อ ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับรู้ข้อมูลที่ละเอียดเป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ สมัยก่อน จะใช้คำว่าบาทหนึ่งนะฮะแต่มาปัจจุบันวันนี้ จะใช้คำว่า1 บาทนะฮะจะกลับกันนะฮะ จะกลับกันฉะนั้น เหรียญสมัยกรุงสยามเนี่ยอาจจะเรียกคำว่าบาทหนึ่งนะฮะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น ประเทศไทยแล้วเนี่ยจะใช้คำว่า1 บาทนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับ ทางช่องของปอปาอีกช่องหนึ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่อยากรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับ แบงค์และเหรียญกระสาบนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ปอปา ทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย <coughs> ได้รับรู้ ได้รายละเอียดเกี่ยวกับ เหรียญร.5ตราแผ่นดิน ทั้งแบบราคาแพงแบบราคายังไม่แพง คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ